เบิดแบตอย่างเลยสิ
ทีมงาน
เป็นบ่ ครับอุปกรณ์
ทักทายกล้องหน่อยครับอ๋อนี่คนนี้นี่คือนี่นี่เซียนครับนะครับเซียนโชว์นะ
มาละ
นี่เก็บเห็ดดูครับดู สวัสดีครับวันนี้ช่องชีวิตใหม่อยู่ที่ใจวันนี้พา เพื่อนๆมาหาหน่อไม้ เพื่อที่จะเอาไปทำหมกหน่อไม้ให้แม่ทำหมกหน่อไม้นะครับตอนนี้ผมจะมาเอาหน่อไม้ก่อน วันนี้มากันหลายคนครับ นี่ทีมงานที่มาด้วยกันครับ
ไประเบิดแบตอย่างเลยสิ
นี่ทีมงาน
ก็เตรียมบ่ น้ำมาเลยเป็นบ่ ครับอุปกรณ์
ทักทายกล้องหน่อยครับอ๋อ นี่ครับนี่ อันนี้พ่อครัวนี่ เชฟจากไต้หวันเดี๋ยวเดี๋ยวสักวันจะไปเอาออกคลิปอยู่ครับนี่ อ๋อเชฟบูไนเหรอ
เตรียมพร้อมอุปกรณ์พร้อม
ทีมงานก็เข้ามาในป่ากันแล้วนะครับเด้อ นี่ครับ มากันหลายคนครับนี่
มันก็นะ
คุณลูกพี่เอิญว่า พอพอเออคือเขามาข้าวเดียวเลยครับเขามาแป๊บนึงกับนี่มาแล้วครับนี่ นี่คนนี้นี่คือนี่นี่เซียนครับนี่ครับเซียนโชว์นะ
มาละ
นี่
โอ้ห้อยคนเมาน่ะเขาทิ้งไว้หน่อน้อย หน่อใหญ่เขาเอาไปแล้ว
เจอเลยด้วยครับ นี่ นอนในเสียวอยู่ นอนในเสียวโอ้งามครับ ดูมันออกครับเนี่ย ออกของสีเต็มเลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้เบิ้งนะครับเด้อตั้งกล้องให้ เป็นอย่างนี้ครับ พี่ครับ นี่ครับ
เล่แค่แนว
ยังไปยังมากกับ มาพอกันคือเก่าแล้วครับนี่เซียนเพิ่นกำลัง เซียนเพิ่นกำลังเอาหน่อไม้ใหญ่
มามา
ไปขึ้นเทิงเลยเนาะ เอาจัดไป
มันมีนักอยู่ก้อนนึงไปเอาสามสี่หน่อไปเอา
ก่อนนู่นเนาะ
อืมไป
เซียนเพิ่นบอกให้ไปเอาห้องก็ต้องไปครับ
นู่น
ครับ
เอาเจ้าก้อนนี้ แบ่งกัน
<laughs> โอ้ โอ้เพิ่นต้องแบ่งกันครับมาน้ำกันครับ โอ้ยหลายพี่น้องเลย ฮ่าฮ่าโอ้นี่ครับ หลายแท้ครับ เดี๋ยวสิไปเอานอข้างล่างครับ โอ้ ต้นนี้ไหม อึ๊บออกกักแทะ
ทีมงาน ทีมงานหาเห็ดนะครับไม่หาหน่อไม้ โอ้ยเดี๋ยวว่างถิ่มกระสอบหน่อไม้ก่อนนะครับ เห็นเห็ดหลายเก็บเห็ดก่อนครับ
ตอนนี้ก็เดินมาเจอ ช่องกินเที่ยวสไตล์หมีน้อย วันนี้ตอนแรกตั้งใจจะมาเก็บเห็ดเฮ้ยจะมาเก็บหน่อไม้ดูครับ ดูเขาดูเขาทำครับ เขาเปลี่ยนใจจากการเก็บหน่อไม้ครับมาเก็บเห็ดดูครับดู
สวัสดีครับผม นี่ครับเห็ดครับ
นี่ครับ ถ้าใครจะดูคลิปเก็บเห็ดนี้ไปดูอีกช่องได้นะครับ ช่องไอ้กินเที่ยวสไตล์หมีน้อยครับ
ตอนนี้ทิ้ง ทิ้งไอ้กระสอบหน่อไม้ไว้ตรงนู้นนะ
<laughs> ทิ้งกระสอบหน่อไม้เลยครับ แต่ส่วนผมก็จุดมุ่งหมายผมก็จะเอาหน่อไปให้แม่ทำหมกให้ได้ครับวันนี้ สักถุงปุ๋ย ตอนนี้ขึ้นมายอดเขาแล้วนะครับ บนยอดเขาแล้วก็จะจอดรอ ให้ หยุดพักรอเพื่อนๆที่ทีมงานที่มาด้วยกัน บริเวณรอบผมนี่ก็จะเป็นยอดเขาหมดเลยนะครับ เดี๋ยวรอทีมงานมาก็จะเดินทางกันต่อครับ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะ อบอบบ้าหน่อยก็น่าจะเย็นนี้นะผมว่าน่าจะฝนตกครับเย็นนี้ โอ้ มาทีมงานมาแล้วครับ เก็บไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางเดินนะครับ บริเวณผมเก็บนี่ก็จะเป็นไม่ต้องไปเก็บไกลครับเก็บแค่ ไอ้สองฝั่งนี่ก็เยอะแยะแล้วครับเก็บไปหมดละ น้องซีก็ หักเอาครับ ไม่ต้องเสียบหักเอา เอา พูดนะครับข้างบนเพิ่นจะขึ้นไปเอา สิพาขึ้นไปเอากองเทิงครับ ก้ก่อนที่นองามครับ นองามหลาย สามสี่นอ สามหนอครับ งามหลาย มาข้างหน้าก็มาเจอเซียนเด้อครับเด้อ เซียนเพิ่น เซียนเพิ่นสิเก่งกว่านะครับเนาะ เพิ่น มืออาชีพกว่าครับ เพิ่นก็สิสับมาไว้จังซี่ เพิ่นบ่หิ้วถุงนะครับ เพิ่นสิสับมาแล้วเพิ่นก็มาเลี้ยงเลี้ยงไว้เบิ่งนะครับผมได้น้อยเดียวเบิ่งเพิ่นเต็มถุงปุ๋ยแล้วครับนี่ เบิ่งนี่เบิ่งวิธีปัญหาเพิ่นเพิ่นมาบ่อยเพิ่นมาซุมื้อครับ เจ้าถิ่นนะครับบอกซื่อ เพิ่น โอ้ยผู้ใดได้เป็นสามีนี่ <laughs> ยังไม่ทราบโชคดีให้นะครับนะ <laughs> นี่ครับเพิ่นสิโยนโยนมาไว้ แล้วเพิ่นก็สิเก็บ นี่ครับ มาโลดครับผู้ใดอยากเก็บนอเก็บหยังนี่ ทักเฟซมาได้เลยครับนี่ นี่ ทีมงานนี่ก็อีกคนหนึ่งเต็มแล้ว เต็มแล้ววะ เต็มถุงคือกันครับนี่ เต็มถุงคือกันนานวิธีเก็บ โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เราไม่โลภนะครับเราน้อยๆฮะ
ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับกันแล้วครับ แบกกัน คนละถุงปุ๋ยครับนี่ เดินทางกลับกันละ หาชั่วโมงประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ มาชั่วโมงหนึ่งก็เดินทางกลับกันเรียบร้อยแล้ว
รถวิ่งไปวิ่งมานะครับ
เดี๋ยวก่อนเด้อผม เปลี่ยนแนวถือก่อนแนวพายก่อน
เนี่ยครับ เอามาเยอะก็ลำบากนะครับเนี่ย
ผู้ผู้ใดเหนื่อยก็พักก่อนครับ ผู้ใดไม่เหนื่อยก็เดินต่อครับอุ้ยโทษทีโทษที ตามทีมงานประทันแล้วครับเนี่ย โอ้ แข็งแรงครับ แบก ยุ่งกับหลายครับ ครับนี่มาครบกันหมดแล้วครับ นี่ครับ ครับฝากคลิปนี้นะครับถ้าใครเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ